คือคุยกันได้เยอะขึ้นด้วยทัศนคติต่างๆคือน้องแบบว่าวิสัยทัศน์กว้างไกลอันนี้บ่ได้ย่องใส่กล่องเด้บ่ได้ย่องให้แม่ฮักเพิ่นว่าย่องเด้เอาบอกว่าตามความจริงคือน้องเขาก็มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากวันแรกที่รู้จักถึงวันนี้นะครับ พัฒนาของเขาก็คือ เป็นการก้าวบันไดขึ้นทีละขั้นอย่างเงี้ยครับบ่เป็นแบบก้าวกระโดดเด้ผู้ใดสิมองว่าก้าวกระโดดก็สร้างแต่ว่านกมองว่าน้องก้าวทีละขั้น คือ
ค่อยๆพัฒนาขึ้นไป
ใช่ครับอาจจะเป็น แดนเซอร์ที่มีกระแสติดกระแสที่คนรู้จักแล้วดังเร็วอะไรเงี้ยคนอาจจะมองแบบนั้นแต่สำหรับพี่คือพี่จะมองแบบน้องก้าวทีละขั้นเพราะว่า น้องไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกแล้วน้องก็ไม่ได้เก่งเลยแต่น้องแบบว่าพัฒนาว่าสิเป็นการเต้นการร้องการล่ำคือมันแบบก้าวกันทีละขั้นละขั้นจนต่อยอดมามือนึงจนแบบผันเจ้าของมาเป็นเจ้าของแบรนด์ตอนแรกคือขายยาสีฟัน
อื
แม่นขายยาสีฟันคือก็มุ่งมั่นในความตั้งใจของเขาอะ
ม
แต่สิว่าคอยย่องกับเขาว่าคอยย่องกับพ่อเด้สิบอกกับคนในวงสิบอกกับคนในวงเขาว่าเห็นน้องหยองบ่เห็นน้องพัฒนาบ่เสียเพราะว่าถ้าย่องกับย่านแบบว่า
เลิง
เหลืองคือถ้าย่องตอนนั้นก็ย่านเขาเหลืองว่าเอออายย่องว่าอายว่าจังซี่คือน้องยังเด็กเนาะแต่ตอนนี้คือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือตอนนี้คือกล้าพูดเลยว่าอาจจะไม่ได้เก่ง 100% แต่ว่ามาตรฐาน
อืม
ผู้พัฒนากับ พ่อ ผู้พัฒนาผมกับพ่อให้กันอีหลีครับแล้วก็อันนี้ก็คือความอายว่าเลยเวลาแบบอายบอกการย่องที่
แมน บอกกล้าย่อง
ตั้งแต่ผมมาอยู่น้ำพ่อพ่อกับบ่เคยย่องผมเลย
แมน ไอ้บอกพอมีสติแต่ว่าเวลาบอกกับน้องๆในวงก็สิแบบว่าเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าเนี่ยขนาดน้องหยองบ่ได้เก่งเด้
แม่ตีอย่างเดียว
หยองเป็นแค่แบบว่าเด็กหน่อยคนหนึ่งที่แบบยังไม่ได้เป็นผ้าขาวที่บ้านถือแต้มสีใช่ไหมครับ นี่อีหล่าได้ยินบ่
ยินค่ะ
ลูกคือเมียดแต่ว่า
กินเลยกินเลย
กินเลย
สอดตกเราประกาศกินเลย
เดี๋ยวกินน้ำหอมติ
หมอกิน
โอ้จิ
ไม่เหมือนน้อง
อิ่มแล้วเหรอลูก
เรากินหมูกระทะเหรอ
มีหมูกระทะ ถ้ามีเสียงเพลงเพราะๆจากอีหลาก็สิหิ้วใจมาเฮาแต่เพลงดู
แต่จะลองเพลงยังหรอจ้ะ
เบาๆแล้วเบาๆไอ้ยังลองได้ว่าหิ้วใจหิ้วใจไหม
หัวใจฉันนี้
เออ
พอ
ปล่อยให้ฉันหิ้วใจนะ พอไม่อยากลองเพราะว่าถ้าพอลองคือมันสิมวน
โอ้ย
โอเค
เอาไปขอท่อนเอาขอท่อนเดียวเด้อขอท่อนเดียวขอท่อนเดียว
น้องยังเด็กร้องเพลงอยู่
ท่อนเดียวใช่ไหมคะ
แมน
หนึ่ง สองสาม ยังกับว่า
อ้าว อย่าปล่อยให้ฉันหิวใจ ไอ้อย่างก่อน
คล้องเธอได้ไหม
ของเธอได้ไหม
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
เออ
โอ้ย เดี๋ยว
ตั้งสติก่อนสตาร์ทพอเคยบอกแล้ว
หนูคิดถึงเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอก
คิดถึงเพื่อนหรือคิดถึงผู้สาวเนาะ
เออคิดถึงหมดนั่นแหละ
<laughs>
หนึ่งสองสาม ขี้ได้ป่ะ
เออ
ตะกี้ขี้ลองกันเด้อ
ขี้ลาแล้วล่ะ
หนึ่งสองสาม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
แค่ไว้
จำไม่ได้ด้วยกัน
จำไปยัง
<laughs>
เมื่อไหร่อีหลาลองนี่ไหมมึงเข้าไปพูดเวลาไหม
พ่ออันนั้นมันได้เบิ่งเหนือได้อันนี้มันบ่ได้เบิ่งหนูจำไม่ได้เลย
ไอ้ยองบอกเนี่ยน้องดู
เอาเราไป
หนึ่งสองสาม
ก็ดูว่าเขา
ต้องมีสอง
เดี๋ยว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 เปล่าเด้อก็อยู่ว่าเหมือนเข้าที่ระวังไปเนาะ เออ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจ ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่นี้นะคะ
เพราะมากค่ะอาจารย์ครับ ขอบคุณคร
คันไอ้ลองัดิเพิ่นสิว่างเลย
บ ฮะ
คันไอ้ลองเพิ่นสิว่างเลย
โคตรเพราะพอมันดี กดตะกร้าจ้ากดตะกร้าค
กดเลยนะคะ
ราวนี้ก็กดซิงค์ลุงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องราคา เพราะเขาไม่ได้เก็บตอนนี้เขาเก็บปลายทางก็มีนะครับผม แต่ตอนนี้
เราจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลย
แบตขาประจวนสิเมดแล้วยืมสายซาดนะพี่
สักครู่ค่ะ
หนูจ้าหนู
มีไหม หนู
มี
เอามาพ่อยืมสิ
เอาว่าแม่นเนี่ย
โอ้อ่อนซ่อนพี่น้องนะครับ
ตอนนี้คำสั่งซื้อมารัวมากเลยค่ะ
จ้า
อย่าลืมจิ้มจ่ายจบนะคะ ตะกร้าขึ้นฮอต163
ตอนนี้นกคิดว่าเราน่าจะเกือบจะถึง200บ้านแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทางเหลียดผูดเราก็มี
ใช่ค่ะทางเพจก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ เช็ค rate พูดหน่อยนะคะแอดมิน
ทางลิกติ๊กหลอกตอกเราก็มี
I love TikTok ฉันรัก TikTok ค่ะ
เอาสองลำใส่
เออ
ครบรบกวนพี่น้องบอกแม่แม่กดลิงก์แล้วทักเข้ามานะคะเพราะว่าแอดมินไม่สามารถทักหาได้
อ๋อครับ
ต้องกดที่ปักหมุดมาเลยใช่
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเข้าใจอยู่ครับ กดซิงค์ลุงนะครับ กด ที่ปักหมุดไว้ให้เลยนะครับ แล้วทักมาเลยนะครับ เพราะว่า
แม่ที่ส่งสติกเกอร์หรือกดเยี่ยมมาที่ซื้อก็ได้ครับมันสิขึ้นมาทางเพจผมเอง
แมนครับ แมนแมน กดซิงลุงปุ๊บ แล้วก็กดสวัสดีค่ะแอดมินบางสิ่งก็ได้ครับ นะครับผม ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ขวด 599 นะครับผมสีดำนะครับเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปผับไปบาร์อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยครับแล้วก็คือสีแดงก็คือกินของผู้หญิงครับพูดเลย
ขวด 599แต่วันนี้คือจัดโปร
499
เหลือ 499ครับ
เหลือ 499เท่านั้น
ก็คือกินสีบ่แห้งครับสองกินสีแตกต่างกันแค่ความอ่อนกับเข้มนะครับสีแดงก็คือมันสีอ่อนๆแบบผู้หญิงเลยครับที่จะแบบไปเลนหรือว่าไป
อืม ครับ
เล่นไพ่น้ำมูเล่นบวกน้ำมูอย่างสิคือไปได้เบิดเลยครับ
อ้าวหาไปหาโบกไปเนาะเขาบอกว่าเป็นกินละมุนก็จริงแต่ผู้ชายก็ใช้ได้
แม่นครับ
ผู้ชายก็ใช้ได้จะนาหวานหนาเข้มก็สามารถใช้กินละมุนอยู่ในกันก็แบบรอละมุนคือจัง
แม่นครับ
มีความสปอร์ต
น้องหยอง
ผู้ชาย
ด้วยใช่
ใช่
นะครับมันก็สิมีแตกต่างแบบว่ามักแบบกินเข้มกินอ่อนจังซี่ครับมันสิมีมาความแตกต่างกันไป
แมน อันนี้แพ็กเกจพี่น้องอันนี้แพ็กเกจ ถ้าให้นกตีราคานะครับคือนกคิดว่าขวดหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขวดหนึ่งน่าจะเหมาะอยู่ที่
มันคือสีสัน
คืออะไรอ่ะ
ผมว่าจะบอกตั้งนานแล้วผมมันคือสีสันทุกคนรู้อยู่ทุกคนรู้อยู่
ปั่นปั่นใช่ปั่น
อ๋อมีดราม่าเหรอ
ไม่ครับมันจะมีคนแบบ
กดโกรธ
อวตารมาแล้วก็แบบว่าบอกแบบบ่รู้เรื่องจังซี่ไหมครับ
เฮ้ยว่ารู้เรื่องอะไรยังว่าว่าน้ำมู
อืม
คือเขาฟังภาษาคนบ่รู้เรื่องไงเขาเข้าใจแต่ภาษา
แอน ให้เราเป็นสีสันซะมั้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้มันเป็นสีสัน
ใจเย็นใจเย็น
ให้มันเป็นสีสันพี่น้องคิดซะว่าคนปกติมันบ่พิมพ์มาตัวทิพย์ตัวแดนกันแล้วกันล่ะ เอาต่อหันให้นกตีราคาเด้อให้นกเป็นเต้ายองนกสิขายขวดละ999 บาท
อืม
ขายแพงแท้
เอา มันคือว่าไงว่ามันเหมือนน้ำหอมแบรนด์เนมไปเลยอ่ะมันไม่ใช่น้ำหอมที่แบบว่าทั่วไปไหมเต้าหยองคือมันติดทนนานแล้วก็ มันไม่ฉุนมันบ่เห็นให้เวลาเหงื่อเขาออกแล้วมันเหม็นหิน
น่าผมเคยลองอยู่
แมนแล้วยิ่งเราอีกที่สำคัญนะครับแอลกอฮอล์มันไม่เยอะนะครับ ระหว่างนี้ในแอลกอฮอล์ใน เฮ้ยมันพูดไม่ได้นะครับอย่าลืมขอโทษนะครับ อยู่ในน้ำหอมตัวโอ้อะไรเท่าได้ตัวไอ
ยังก่อน
อยู่ในน้ำหอมกับว่าหลายเท่าได้ตัวไอบอกตรงๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันฉีด2กลิ่นรวมกันแล้วมันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบมันแมทกันครับ นะครับผม มีคือกันนั่นแหละของไอแห่งด้าครับ ตอนเวลาไอไลฟ์สดเนี่ย ด้าซัมปะปีด้านั่นด้านี่มาก อันกูด้าขึ้นจนเมียไหม ก็เลยเจอมันเราก็บอกเขาดิเป็นโรคจิตชนิดนึงถ้าบอกมันก็ไม่มีอะไรแบบนี้อยู่นะ
เอ้ยนั่นแหละ
สีสันค่ะ
เราก็ต้องให้มันมีบ้างนะครับข้ามบ้างด่าคืนบ้าง บางทีไม่กับพ่อให้เฮาเดระบายเด้เฮาเดแบบว่าอุ้ย
ได้ยินได้ยิน
มามึงมาโหลดวะส่วนหลายก็มีแต่อวตารหาตัวตนมาได้นะครับ คนที่ไม่ชอบเราเราปล่อยขาด
อันนี้คือการเกิดนี่คือผมปล่อยเลยปล่อยแล้วแต่สิว่าอีหยังผมบ่หัวซ่า
แมน
กลับมากดตะกร้าดีกว่าค่ะ วันนี้ให้ถึง200 บาทเดี๋ยวน้องแพ็คเองทุกกล่อง
ใช่
พนักงานเลิกงานกลับงานหมดเดี๋ยวน้องอยู่นี่แพ็คเลย
โอ้แต่ได้ตนเต้ายองแต่เนาะแพ็กเองทุกกล้องพนะพี่น้อง นะครับ โอ
เอาเมื่อนั้น้ผมกับแพ็กจนว่าเบิดเลยเด้
แม่นบอก
แม่นครับไล่สดมาได้เท่าไหร่ผมแพ็กเบิดเลยเมื่อนั้น
เขียนทุกกล่องด้วยเซ็น
นี่ความ
จนว่าเมื่อย
ทุกกล่อง
ขยันความขยันเนาะพี่น้องอ่อนซ่อนลูกไส้มือเจ้าบอความขยันหมั่นเพียรเราจะมองแค่ว่า เขาเต้นเก่งอย่างเดียวบ่ได้ครับเต้นเก่งร้องเก่งอย่างเดียวว่าเราต้องมองทุกองค์ประกอบบางทีมีคนมาหยองนี่คนที่เขาติดตามเรามาตั้งแต่แรกเขาหยองเฮาแล้วคนที่บ่มักเฮานี่มาเห็นคนหยอง
อยากสั่งให้น้อง
เขาไม่ได้ติดตามเราเขาเห็นตั้งแต่หยองร้องเพลงจังซี่
อายหนึ่งลังค่ะรบกวนถามหน่อยค่ะต้องทำยังไงคะ
โอ้ยเตาหยองร้องบ่ม่วนจังซี่
อุ๊ยอุ๊ยเมนนี้เขาบอกว่ามีคนจะยกลังน้ำหอมตอตอ
หรอ
รู้ใส่อ่ะ
ใครคนไหน
พี่นานาบอกว่า
ว่า
อยากสั่งให้น้องอายหนึ่งลังค่ะ
อู้ น้องอายไปไหนแล้ว
คนลุก
คนลุกเลยลูก
คนลุกจริง
คนลุกยาบเลยครับเมื่อกี้
ทักหลังบ้านเลย
คนลุกจริง
เดี๋ยวแอดมินทักไปนะคะ
ครับ
มาเร็วมานั่งนี่
ไหนมาขอบคุณมาขอบคุณน่ารักน่ารัก
มาไปอายมาไปอาย
มาทันทีเลย
หน่อย
ย่างหน่อยพอก็ต้องได้เครื่องล้างเหรอวะ ลูกมันก็สิว่าสีเบิดดอกขึ้นเมือง
เบิด
เบิด
อาบเลยค่ะอาบ
นี่
อาบวันละ 2 ขวด
ขอบคุณยังไงขอบคุณยังไง
ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณแบบนี้ขอบคุณค่ะ
บ พี่อะไรนะครับ
พี่นานา
พี่นานา
โอ้โห
ว้าว
ขนลุกเลยแตกแล้วหนึ่งลัง
ยัง
เดี๋ยว
ยังรอก่อนรอใจเย็นแอดมินเท่ากับเปล่าได้เลยไหมใจเย็นใจเย็นท่านจะเป็นเบาเรียน
ระหว่างนี้กดในตะกร้าเพิ่มได้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆเลย
อ่ะ ครับ นั่นเขาบอกหอใส่แล้วมั้งหัน
ลืมมือกัน
อาย
ว่า
พ่อ
จะครับ
ย่านุมาคอมเมนต์อ่ะ
ว่าไง
ป้าฉันน่ะ ได้ซื้อใส่
อ๋อ
อ๋อบัตรฉันน่ะได้ซื้อไส้ บอสลูกกับไส้เด้อพี่น้อง TRB เต้าหยองนะครับ กระใส่น้ำหอมมันละที่มาใส่แก้วบอกกระท่าไปได้ดิ ได้เจ้าน้ำหอมเจ้าเต้าหยองอะดีแล้วนะครับผม
อันนั้นกินติดปากพ่อม
แมน
แต่ว่าแซ่บ เออถูกหรือเปล่า
อ๋อพี่รู้แล้วว่าพี่พูดถึงเรื่องอะไรพี่พูดถึงเรื่องว่าเห็นแม่แม่น้องหยองมาชื่นชมนะเพราะว่าแม่แม่เขาติดตามมาตั้งแต่แรกรู้ว่าเต้าหยองเห็นอย่างแน่สิไหมครับบางคนมาเห็นตั้งแต่ว่าเออหยองเป็นนักร้อง แค่นี้ก็ชมว่าเก่งสินะจริงๆคือถ้าติดตามจริงๆเห็นน้องเห็นคุยางเห็นบอกคือจังชื่นชมนะว่าน้องแพ็คของเองด้วย แพ็คของเองกับมือนะครับได้เฮ็ด
แต่ว่าผมก็รู้สึกเจ้าของได้
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าตั้งแต่มีน้ำหอมนี่ก็คือ อยากแบบอยากไล่อยากไปหาคอนเทนต์อยากไปเฮ็ด